ในยุคปัจจุบัน โลกของเรามีการพัฒนามากยิ่งขึ้น เทคโนโลยีหรือ Ai เริ่มมีความทันสมัยและมีบทบาทในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเด็ก วัยรุ่น วัยทำงาน หรือวัยชรา ต้องมีเทคโนโลยีคอยอำนวยความสะดวกให้ จนเกิดเป็นประเด็นที่ว่า Ai จะมาทำงานแทนคนได้จริงไหม ก่อนจะไปพูดถึงประเด็นที่ Ai จะมาทำงานแทนคนได้จริงไหม เรามาทำความรู้จักกับ Ai กันก่อนดีกว่าค่ะ Ai Artificial Intelligence หรือปัญญาประดิษฐ์ คือระบบที่ถูกออกแบบมาให้คิด วิเคราะห์ และตัดสินใจได้เหมือนมนุษย์ โดยใช้ข้อมูลเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้และพัฒนา Ai มีหลายประเภท แต่หนึ่งในเทคโนโลยีหลักคือ Machine Learning หรือการเรียนรู้ของเครื่อง ซึ่งเป็นกระบวนการที่ Ai เรียนรู้จากข้อมูลจำนวนมาก และพัฒนาให้ฉลาดขึ้น โดยไม่ต้องถูกตั้งโปรแกรมล่วงหน้า ตัวอย่าง Machine Learning ในชีวิตประจำวัน Ai วิเคราะห์แนวโน้มการตลาด Ai ตรวจจับภาพ Ai แปลภาษา ภายใน Machine Learning ยังมี Deep Learning หรือการเรียนรู้เชิงลึกที่ใช้โครงข่ายประสาทเทียม เลียนแบบการทำงานของสมองมนุษย์ ทำให้ Ai สามารถจดจำภาพ เสียง และภาษาธรรมชาติได้อย่างแม่นยำมากขึ้น ตัวอย่าง Deep Learning Ai ช่วยจดจำใบหน้า Ai ช่วยแปลภาษาหรือช่วยวิเคราะห์ข้อมูล Ai แสดงความรู้สึก Machine Learning และ Deep Learning ต่างกันอย่างไร ความแตกต่างก็คือ Machine Learning จะอาศัยมนุษย์ในการทำงาน ต้องพึ่งพาอาศัยมนุษย์ในการวิเคราะห์ข้อมูล ส่วน Deep Learning สามารถเรียนรู้ด้วยตนเองได้ สรุปได้ว่า ยิ่ง Ai มีพื้นฐานข้อมูลที่แม่นยำเท่าไหร่ ก็จะช่วยพัฒนาให้ระบบ Ai มีความสมบูรณ์แบบและแม่นยำมากยิ่งขึ้น Ai ถูกใช้งานอะไรบ้าง Ai ถูกนำมาใช้ในหลายอุตสาหกรรม เช่น การให้บริการลูกค้า ตัวอย่าง แชตบอตตอบคำถามลูกค้า การวิเคราะห์ข้อมูลทางการเงิน ตัวอย่าง Ai วิเคราะห์แนวโน้มตลาดหุ้น และการทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม ตัวอย่าง หุ่นยนต์ในสายการผลิตโรงงาน ซึ่งช่วยลดภาระงานซ้ำซากและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน งานที่ Ai ทำได้ดี งานที่มนุษย์เก่งกว่า Ai ทำงานได้ดีในด้านของงานวิเคราะห์ข้อมูล งานที่ต้องการความเร็ว งานซ้ำซาก ในส่วนของมนุษย์ทำได้ดีในด้านงานสร้างสรรค์ การบริหาร และการตัดสินใจเชิงจริยธรรม แม้ว่า Ai จะทำงานได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ แต่งานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การตัดสินใจเชิงจริยธรรม และความเข้าใจในอารมณ์มนุษย์ยังคงเป็นจุดแข็งของเรา การเติบโตของ Ai ในภาคธุรกิจ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา การใช้งาน Ai ในธุรกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมทางการเงิน อุตสาหกรรมการแพทย์ รวมไปถึงการผลิต และการขนส่งจากทั่วทุกภูมิภาค จากสถิติพบว่ากว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัททั่วโลกได้นำ Ai มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานและลดต้นทุน ตัวอย่างการใช้ Ai ที่ประสบความสำเร็จ ได้แก่ Amazon ที่ใช้ Ai ในการแนะนำสินค้าให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า Tesla ใช้ Ai ในการพัฒนารถยนต์ไร้คนขับ หรือใช้นวัตกรรม Autopilot และโรงพยาบาลที่ใช้ Ai ในการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางการแพทย์ ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการวินิจฉัยโรค เปรียบเทียบ Ai กับมนุษย์ ในขณะที่ Ai สามารถคำนวณข้อมูลได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ แต่มันยังขาดความคิดสร้างสรรค์และการตัดสินใจที่ซับซ้อน ในทางกลับกัน มนุษย์มีความสามารถในการคิดนอกกรอบและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ แต่ต้องใช้เวลาและประสบการณ์ในการพัฒนาทักษะ เมื่อเปรียบเทียบกัน เราจะเห็นได้ว่า Ai และมนุษย์ต่างมีจุดแข็งและข้อจำกัดที่แตกต่างกัน ข้อดีข้อเสียของ Ai และมนุษย์ Ai มีจุดเด่นในด้านความแม่นยำ การทำงานต่อเนื่องโดยไม่เหนื่อยล้า และการเรียนรู้ที่รวดเร็ว อย่างไรก็ตาม แม้ Ai จะมีข้อดี แต่ Ai ก็ยังขาดความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์ และความสามารถในการตัดสินใจเชิงจริยธรรม ในขณะเดียวกัน มนุษย์มีความคิดสร้างสรรค์ สามารถตัดสินใจบนพื้นฐานของจริยธรรมและประสบการณ์ได้ แต่ข้อจำกัดของมนุษย์คือใช้เวลาในการเรียนรู้ มีข้อจำกัดทางร่างกาย และมีอารมณ์ที่ส่งผลต่อการตัดสินใจ Ai และมนุษย์ทำงานร่วมกัน การทำงานในรูปแบบสมัยใหม่ คือการนำเทคโนโลยีอย่าง Ai เข้ามาช่วยการทำงานของมนุษย์ Ai ช่วยในการทำงานที่ต้องการความแม่นยำ มนุษย์เน้นความคิดสร้างสรรค์และการตัดสินใจ ในขณะที่ Ai จัดการข้อมูลและทำงานซ้ำๆ แท้จริงแล้ว Ai ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของมนุษย์ ไม่ใช่แทนที่เรา ใช้ Ai เป็นเครื่องมือช่วยงาน Ai ไม่ใช่ศัตรูของเรา แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น ลองใช้ Ai เพื่อช่วยประมวลผลข้อมูล ทำงานซ้ำๆ และช่วยให้คุณมีเวลาไปโฟกัสอย่างอื่นที่สำคัญกว่า ตัวอย่าง นักออกแบบใช้ Ai เป็นเครื่องมือช่วยงาน นักบัญชีใช้ Ai วิเคราะห์การเงิน และนักเขียนใช้ Ai ตรวจสอบไวยากรณ์ ยิ่งไปกว่านั้น ปัจจุบัน Ai มีการพัฒนามากยิ่งขึ้น เราจึงควรเรียนรู้ Ai และเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้ก้าวทันโลกของการทำงาน ควรเข้าร่วมเวิร์กช็อปหรือสัมมนา เพื่อเรียนรู้เรื่อง Ai จากผู้เชี่ยวชาญและผู้มีความสามารถ นอกจากนี้ หนังสือและบทความที่เกี่ยวข้องกับ Ai ก็มีความสำคัญ ช่วยให้เราเข้าใจแนวโน้มของ Ai ในอนาคตได้ มี สาม สิ่งที่เราควรทำ หนึ่ง พัฒนาทักษะที่ Ai ทำไม่ได้ สอง ใช้ Ai เป็นเครื่องมือช่วยงาน สุดท้าย เรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆ จากประเด็นที่กล่าวมาข้างต้นสรุปได้ว่า โลกของเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่ Ai ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือ แต่มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานและการใช้ชีวิตของเรา บางคนกลัวว่า Ai จะเข้ามาแทนที่พวกเขา แต่มันไม่ใช่แบบนั้น Ai ไม่ได้มาแย่งงาน แต่มันช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น และช่วยให้เราสามารถมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่มีคุณค่ามากขึ้น งานบางประเภทอาจถูกแทนที่ด้วย Ai แต่ก็มีงานใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นจาก Ai เช่นกัน และคนที่รู้จักใช้ Ai เป็นเครื่องมือ จะเป็นคนที่ได้เปรียบในอนาคต อย่ามองว่า Ai เป็นศัตรู แต่มองว่ามันคือโอกาส โอกาสในการเรียนรู้ พัฒนา และเติบโตไปพร้อมกับเทคโนโลยี อนาคตของคุณขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง